อันนี้คือตัวเล็กสุดแต่ว่าสว่างมากๆ อย่างที่ผมบอกนะฮะเพราะเป็น LED ตัวใหม่ล่าสุดปี 2024 นะฮะคือมีความใสเคลียร์ไม่หมุนไม่ขุ่นมัวนะใสเคลียร์แล้วก็สว่างแบบนี้เลย เราจะติดกันดูนะผมจะห่างๆนะฮะ ห่างผนังมากๆนะก็ยังได้นะคือ ความสูง 4-5 เมตร 6 เมตรสบายๆเนาะอันนี้ขนาดตัวเล็กนะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำเป็นไฟโซล่าเซลล์นะฮะไฟโซล่าเซลล์ที่ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2024 นะ ตัวโคมนะฮะตัวนี้ ตัวโคมทำมาจาก ABS นะฮะตัวนี้นะฮะเป็น IP67 กันฝุ่น 100% กันน้ำกันฝนได้แน่นอน ตัวนี้ IP67 นะฮะตามมาตรฐานนะคือจุ่มน้ำลึกได้ 1 เมตรนะฮะนาน 30 นาทีนะแต่จริงๆเราไม่ได้จุ่มน้ำอยู่แล้วเราแค่กันน้ำกันฝนนะกันฟ้าผ่าทุกคนบอกเฮ้ยกันฟ้าผ่าใช่ฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นเป็นโคมเป็น เหล็กเอยเป็นอลูมิเนียมเอยเวลามันเกิดฟ้าผ่านะฮะนึกถึงตามผมผมเป็นเด็กบ้านนอกนะคือแต่ก่อนทีวีสมัย 20 ปีก่อน30 ปีก่อนนะมันจะมีไอ เสารับสัญญาณเป็นหนวดก้างปลาที่เป็นอลูมิเนียมนะเวลาฝนตกพ่อเราจะบอกเฮ้ยถอดถอดสายถอดสาย เวลาฟ้าผ่าใกล้เคียงอะมันไฟฟ้ามันลงฮะคือ มันเกิดไฟฟ้านะคือการเกิดการเหนี่ยวนำนะฮะแล้วก็มันก็ลงมาที่ทีวีก็ไหม้เหมือนกัน บางคนบอกเฮ้ยโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่นาฉันทำไมน้ำไม่เข้าเลยนะแต่ว่ามันไม่เปิดไม่ติดเลย เพราะว่าฟ้าผ่าลงใกล้เคียงแล้วก็มันมีความชื้นนะกระแสไฟฟ้ามันมาที่ตัวโครงนะตัวโครงก็จะมีคือตัวนี้มีอิเล็กทรอนิกส์เนาะคือ1 charger นะฮะแล้วก็2 BMS ที่มันชาร์จมาที่แบตเตอรี่ แล้วก็ตัวอิเล็กทรอนิกส์ของตัวหลอด LED เองนะฮะทำให้มันเสียนะทำให้มันเปิดไม่ติดนะฮะตัวนี้ก็เลยออกแบบมาให้เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะเป็น เคส ABS นะฮะคุณบอกเฮ้ย ABS ทนหรือเปล่า ให้นึกถึง Civic 3 ดอนะฮะ20 ปีแล้วนะฮะ30 ปีแล้วนะฮะก็คือยังอยู่นะกันชนมันนะกันชนหน้าหลังเป็น ABS นะพวกนี้คือทนมากๆนะฮะตากแดดตากฝนคือมากก็สีแตกแต่ ABS ยังอยู่นะชนกันปุ๊บยังบุบนะฮะดันออกมายังได้นะนี่คือ ABS นะฮะออกแบบมาสำหรับตัวนี้เลย ตัว กระจกหน้าจอเป็นกระจกนิรภัยนะคือแข็งแรงทนทาน แล้วก็ตัวหลอดไฟสว่างใสเคลียร์เพราะว่าเป็นLED ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะสว่างใสขาวจั๊วะเลยดูภาพกลางคืนตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวตัดภาพให้ดูนิดหน่อยฟึบทุกรูปผมจะแบบให้ดูภาพตอนกลางคืนทุกอันนะฮะเดี๋ยว กลางคืน4 ทุ่มเรารีวิวอีกรอบหนึ่งนะโอเค ตัวนี้ใช้เป็นรีโมทคอนโทรลนะฮะตัวหน้าจอคือบอก เปิดก่อนปั๊บนี่นะฮะคือมันใช้ร่วมกันได้นะ ก็คือมีบอกไฟนะ 25% 50% 75 100กำลังชาร์จอยู่นะฮะแล้วก็รับสัญญาณนะบอกได้ว่าไฟชาร์จเท่าไหร่ แผงโพลีนะฮะแผงโพลีสายยาว 5 เมตรนะลากตัวนี้ไปอยู่ในร่มนะ แผงเอาไปตากแดดไว้นะฮะตากแดดได้ แต่ตอนนี้คือมันกำลังชาร์จอยู่คือแผงนี่คือตัวนี้นะสายยาว 5 เมตรกำลังชาร์จอยู่ อยู่ในร่มมันยังชาร์จเพราะว่าเป็นแผงเกรด A นะโพลีแผงเกรด A มันเหมาะสำหรับเวลาหน้าฝนนะมันมืดมันครึ้มก็ยังชาร์จอยู่ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีไฟชาร์จมีไฟชาร์จแน่นอนแต่จริงคือควรตากแดดนะเอาแผงไปตากแดดนะ กลางแจ้งเลยหันทางไปทางทิศใต้อย่าให้มีร่มไม้มาบังนะอยู่กลางแจ้งก็คือรับ แสงแดดก็คือจะชาร์จแบตเต็มที่นะฮะโอเค ส่วนแต่รุ่นแบตเตอรี่เท่าไหร่แผงขนาดเท่าไหร่ผมลงให้ในรายละเอียดไม่พูดเจาะลึกไปเพราะมันหลายรุ่นเนาะ คือทุกตัวเป็น IP67 หมดเลยนะฮะของแอด wisoodkrub แล้วก็ให้1ปีเต็ม1ปีเต็มกรณีอะไรบ้างทุกอย่างลูกค้าไม่ไปทำแตกนะฮะทุบทำแตกงัดแงะซ่อมเองไม่ต้องไปซ่อมเองส่งมาเลยผมประกันให้ทุกอย่างเพราะว่าสินค้าทุกตัวผมออกใบรับประกันให้นะในนามแอด wisoodkrub นะฮะมีชื่อลูกค้ามีเบอร์โทรมีวันที่ซื้อเนาะแล้วตัวโคมไฟถนน ตัวนี้สว่างมากๆนะฮะสว่างมากๆตรงที่ว่า มันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะนอกจากเป็น LED ตัวใหม่แล้วแล้วก็ตัวโคมของ LED แต่ละโคมนะฮะมีเลนนูนนะฮะเลนนูนคือถ้าเราคนเล่นไฟฉายจะรู้มันซูมได้เลนนูนคือเพิ่มความสว่างกระจายแสงนะกระจายแสงให้มากกว่าเดิมตัวนี้ฮะกินไฟน้อยนะฮะวัตต์ไม่สูงแต่ว่าคือไม่เกิดความร้อนในตัวโคมตัวหลอดก็คืออายุการใช้งานสูงแต่ว่าสว่างมากๆ 800% นะฮะเพราะว่าเราเป็นนวัตกรรมที่ใช้โน้ตฮาวความรู้เข้ามาเนาะคือใช้เลนนูนในการกระจายแสงนะฮะไฟถนนสว่างอยู่แล้วนะเราดูภาพนะฟับเน่กลางคืนของไฟถนนนะฮะสว่างมากๆนะฮะตัวเคสเหมือนเดิมนะเป็น ABS นะฮะสินค้าเป็น1ปีเต็มจะเป็นองค์กรอบต.นะฮะหมู่บ้านเอ่ยเทศบาลเอ่ยสั่งซื้อเข้ามาได้ฮะคือพอเราซื้อจำนวนเยอะเราก็มีรับประกันพิเศษสำหรับอบต.องค์กรของหมู่บ้านเนาะราคาพิเศษให้ไปนะ โอเครับประกัน1ปีเต็มนานๆกันไปเลยนะฮะสินค้ามีปัญหาผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยไม่ต้องห่วงเนาะ ตัวเสาก็คือมีแผงนะมีแผงแล้วก็มีขาด้วยมีขายึดพุกให้ทุกอย่างมีพุกให้มีขาสลับแผงนะฮะมีขาสลับแผงแล้วมีขาสลับตัวติดแผงมันอยู่ด้านหลังนี่นะฮะ ให้ดูแผงตัวนี้ก่อน เดี๋ยวนึกภาพไม่ออก <laughs> ดูว่าแผงใหญ่แค่ไหนนะนี่แผงใหญ่เบ้อเริ่มเทิมนะฮะ คือขามันก็จะติดอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็แผงอยู่ด้านหลังนะฮะแผงปรับองศาได้เอียงได้นะฮะไฟถนนสองนี้แผงก็รับข้างบนนะฮะสองนี้แผงรับข้างบนมีขาเหล็กให้นะฮะตัวนี้อุปกรณ์ครบชุดนะฮะครบชุดทุกอันนี้ก็มีขาให้นะมีขายึดมีพุกให้ ตัวไอ้นี้ก็มีขาให้มีพุกยึดให้มีตัวต่อมาคืออะไรอันนี้เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน สายยาว5เมตรโอเคบอกไปแล้วอันนี้คือไฟ UFO นะฮะแผงอยู่ด้านหลังนะตัวนี้เหมาะสำหรับติดกลางแจ้งนะฮะคือให้ความสว่างกว้างมากครับว่าเป็นรัศมีวงกลมนะฮะเหมาะสำหรับพื้นที่สนามหญ้ากว้างๆเหมาะกลางแจ้งนะไม่ควรติดไว้ใต้ต้นไม้นะเพราะว่าแผงมันต้องรับแสงตรงๆแบบนี้เนาะไฟ UFO นะฮะมีรีโมทเหมือนกันทุกอันนะฮะตัวนี้ลูกค้าแค่ไปเพิ่มเสาเนาะเสาแป๊บเหล็กขนาด 2.5 นิ้วนะฮะผมที่ไม่แถมเสาให้ไปเพราะว่าเป็นต้นทุนที่แพงตรงที่ว่าค่าขนส่งเสายาว4เมตร5เมตร6เมตรเข้ารถไม่ได้แน่นอนนะฮะลูกค้าไปซื้อร้านเหล็กแถวบ้านถูกกว่าเสาบางๆได้นะเพราะเป็น ABS นะฮะไม่หนักนะฮะหรือว่าเป็นเสาไม้ไผ่ก็ยังได้เลยนะ แล้วก็มีน็อตขันยอดไขขันยึดนะฮะสามตัวเนาะโอเครับกันให้1ปีเต็มเหมือนกันนะสว่างมากๆเดี๋ยวดูภาพกลางคืนอีกทีนึงเดี๋ยวเสร็จนี้ผมตัดภาพกลางคืนให้ดูนะ มีตัว รุ่นกลางรุ่นเล็กเราไม่ขายนะเราขายรุ่นกลางไปเลยแล้วก็มารุ่นใหญ่นะดูรุ่นใหญ่นี่ใหญ่เริ่มเทิมเลย Big Boss Big Boss เหมือนเดิมนะฮะแผงด้านบนนะสว่างใหญ่มากๆก็คือเลือกตามพื้นที่ของเราได้เลยนะพื้นที่ไม่กว้างมากก็แค่รุ่นกลางถ้ารุ่นกว้างๆใหญ่ก็คือตัวเดียวเอาอยู่นะนี่ดูแสงนะฮะดูแสงเราตัดแสงคืนโอเคสินค้ารับกันให้1ปีเต็มทุกอันนะ สั่งซื้อเยอะถ้าเข้ามาขอส่วนลดได้เลยนะฮะในสระไอลอลิงอ่านในใจนะสระไอลอลิงแล้วก็ตามด้วย @wisoodkrub นะฮะโอเค สระไอลอลิงแล้วก็นี่ฮะสินค้าให้ทุกตัวมีใบรับประกันเนาะมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะทุกตัวมีรีโมทนะฮะสามารถปรับแสงได้นะ ปรับ หรี่ได้นะ 25% 50 75 นะฮะ50 75 100 ปรับแสงได้ความสว่างบางทีเราอยู่ใกล้มันแสบตาเราปรับได้เลยนะรีโมทเนาะกด auto ได้นะพอมืดมามันสว่างเองนะพอติดหน้าบ้านเนาะมืดมาสว่างเองพอเช้ามามันชาร์จแบตมันก็ดับเองเนาะเลยตั้งได้นะมี3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงตั้งได้เลยนะหรือว่าเปิดปิด on off แบบนี้ได้เลยนะที่รีโมทได้เลย manual ได้นะคือดีมากๆครับเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเนาะโอเคสินค้าให้1ปีเต็มเนาะสินค้าพร้อมส่งฮะถ้าเข้ามาได้เลยฮะ คือบางคนบอกเฮ้ยแล้วที่ ของถูกอ่ะของถูก ที่ราคาหลักร้อยอ่ะ400-500มันต่างกันยังไงนะตอนแรกผมขายมา นานมากนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมขายมาเป็น10ปีแล้วนะฮะผมก็เลยเลิกขายไปช่วงหนึ่งตรงที่ว่ามันจะมีรุ่นที่แบบราคา500 600 800อ่ะฮะพวกนี้คือถามว่าทำไมคือผมก็ไปถามโรงงานเลยนะอันนี้ผมถามโรงงานมาจริงๆเลยโรงงานเขาบอกว่า มันจะมีรถไฟฟ้า แต่ก่อนที่เมืองจีนนะมันมีรถไฟฟ้านะฮะ คือมานานแล้วแล้วทีเนี้ยพอแบตมันเสื่อมนะฮะมันก็ยังใช้งานได้อยู่แต่ว่าแบตมันเสื่อมเขาก็แบบเปลี่ยนแบตใหม่คือแบตก็ทิ้งนะฮะกลายเป็นขยะไอ้พวกนี้ก็คือพ่อค้าแบบ ไม่ซื่อสัตย์นะเขาแบตพวกนี้นะฮะแบตที่แบบทิ้งแล้วนะเป็นแบตมือสองนะมาใส่ในโคมนะทำให้ต้นทุนมันถูกนะแบตจริงๆนะฮะแบตลิเธียมนะฮะที่อยู่ในนี้นะฮะคืออายุจริงๆคือประมาณ5ปีนะ cycle มันนะฮะคือลูกค้าซื้อไปใช้ยาวเลย 4-5 ปีแน่นอนฮะพอผมขายมาลูกค้าบอกเฮ้ยที่ซื้อของคุณไปเนี่ยเหมือนแพงกว่าตลาดแต่ว่าทนมากบางทีของตลาดซื้อไปแค่ 2-3 เดือนพังแล้วนะฮะพังแล้วบางทีน้ำเข้าบางทีเปิดไม่ติดนะแบตเสื่อมไม่ถึงเช้านะเปิดแป๊บเดียวไม่กี่ชั่วโมงดับแล้วเพราะว่าแบตมันเสื่อมแล้วเขาเอาของเก่ามานะอันนี้เป็นแบตมือสองทำให้แบบราคามันถูกมากแต่ว่าไม่คุ้มนะฮะอันนี้เพิ่มราคามาอีกนิดนึงแต่ได้ของใหม่นะมือหนึ่งแน่นอนเราไม่มีแบบว่าไม่ซื้อสามลูกค้าเพราะว่าคือถ้าเข้ามาในแอปเขียวนะ @wisoodkrub นะฮะ ไอสระไอลอลิงเนี่ยนะฮะแอปนี้นะมีมาเป็น10 ปีแล้วนะฮะผมสร้างมาเป็น10 ปีลูกค้า 3-4 หมื่นคน follow ผมอยู่นะฮะคือบอกเลยว่าลูกค้าที่เคยซื้อนะฮะอยู่เพราะว่าความซื่อสัตย์นะฮะเพราะว่ารับประกันกันยาวๆสินค้าทุกอย่างบนโลกใบนี้นะฮะมันพังได้นะฮะอยู่ที่การรับประกันเท่านั้นเองนะฮะดูแลลูกค้ายาวๆอย่างนี้เลยนะฮะโอเคมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยยาวๆโอเคไปดูภาพกลางคืนกันนะฮะตัดไปภาพกลางคืนเลยฟับ 4 ทุ่มคืนนี้
ก็ test ทีละอันนะไอตัวเล็กสุด <laughs> คือรีโมทมันใช้ร่วมกันได้นะฮะพอกดปุ๊บมันก็ติดหมดนะฮะ กดทีละอันก็ได้ฮะแค่เล็งไปปุ๊บมันจะได้ไกลนะรีโมทฮะนี่ตัวกลางนะฮะตัวในผสมตัวกลาง ไฟสว่างมากๆนะเพราะเป็นแบบ เลน LED ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะของปี 2024 เลยใสเคลียร์มากๆนะฮะขาวจั๊วะนะฮะแบบไม่ขาวแบบว่าแสบตานะขาวสว่างไสวอ่ะเราก็สามารถปรับระดับความสว่างได้นะฮะ 25% 50% 100% นะฮะนี่ฮะคือที่รีโมทได้เลยที่รีโมทเดียวคือสั่งงานได้หมดนะฮะ อันนี้ก็โคมไฟถนนโอ้โห เวอร์วังอลังการโคมไฟถนนสว่างมากฮะคือเป็นเลนนูนเนาะเพิ่มความสว่างอีก 800% ฮะคือกินไฟนิดเดียววัตต์นิดเดียวนะฮะแต่ว่าความสว่างแบบเวอร์วังอลังการนะไฟถนนจะออกขาวเหลืองนิดๆนะเพราะว่าความเวลาฝนตกนะฮะฝนตกคือมันจะขาวๆใช่ไหมฮะคือถ้าไฟสีนั้นขาวๆจั๊วะเนี่ยคือมันจะมองไม่เห็นถนนละมันจะออกขาวเหลืองไปนิดๆอันเนี้ยชัดเจนชัดเจน ออกแบบมาสำหรับถนนโดยเฉพาะเลยนะฮะแล้วก็สว่างมากต้องการความสว่างความ รัศมีวงกว้างนะคือเป็นเลนนูนเนาะตัวนี้เป็นเลนนูนเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะเรามาลองดูไฟ UFO นะฮะ นี่ UFO นะอ้าวอันนี้ติดด้วยนะฮะเพราะว่ามันรีโมทใช้ด้วยกันได้นะฮะ โอเคฮะ UFO นี่คือได้ความรัศมีวงกว้างนะฮะ คือฝั่งขวามือผมนี่ที่กล้องถ่ายไม่เห็นคือสว่างไปถึงอีกบ้านหนึ่งเลยนะฮะสว่างมากๆนะฮะ สว่างมากๆฮะ UFO นี่เหมาะสำหรับพวกลานกว้างๆฮะคือเหมือนแบบเราไปเที่ยวแคมปิ้งลานกว้างๆพวกนี้ฮะเหมาะมากๆนะฮะเน้นรัศมีนะฮะ UFO นี่ตัวใหญ่นะฮะใหญ่มากๆนะฮะ อลังการสมชื่อเขาฮะ สว่างฮะแล้วก็ใหญ่มากฮะคือ diameter ประมาณ60เซนนะฮะ ตัวมันนะฮะ โอเคนะฮะวัสดุ ABS ทนทานแล้วก็ป้องกันฟ้าผ่า
โอเคครับผมครับ ยังไงก็ สั่งซื้อเข้ามาของแท้ต้อง @wisoodkrub เท่านั้นเนาะสินค้าเราให้1 ปีเต็มสินค้าใหม่ทุกตัวรับประกันให้นะฮะมีใบรับประกันให้ออกให้นะฮะออกบิล VAT ได้นะฮะลูกค้าที่ซื้อในนามบริษัทออกบิล VAT ได้นะฮะจะเป็น e-tax จะเป็นบิล VAT ปกติได้เลยแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะเราเสียภาษีถูกต้องนะครับบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็ จะเป็นราชการจะเป็นอบต.ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะฮะ เทศบาลสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะฮะไฟโคมไฟถนนแนะนำเลยสว่างมากๆอย่างที่เราได้รีวิวไปนะ สว่างโคตรๆแล้วก็แบตเตอรี่ทนมากๆนะฮะใช้กันยาวๆ 4-5 ปีค่อยเปลี่ยนกันฮะแล้วให้ 1 ปีเต็มเนาะสินค้ารับกันมามีปัญหาผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะโอเคครับผมครับไม่พูดมากสั่งเข้ามาได้เลยครับผมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย